นี่ครับพี่น้อง พามาเบิ่งสวนมันครับ สวนมันสวนอ้อยครับ มื้อนี้มาเสียหญ้าครับ เสียหญ้าอ้อยครับ สวนอ้อย แดดครับมื้อนี้ แดดก็แดดแท้ๆ ครับ โอ้ เสียหญ้ามันบ่ครับ เสียหญ้าอ้อย อยู่กลางสวนอ้อยบ่ ดีแน่แต่มันลมครับพี่น้อง ลมเลยบ่ฮ้อนปานใด นี่แหละครับ ชีวิตลูกชาวไร่ชาวนาเฮา ครับ บ่เฮ็ด หญ้าก็หลาย หญ้าก็รกครับ ชีวิตคนอีสานบ้านนอก นี่แหละครับ สวนอ้อย พามาเบิ่งสวนอ้อยสวนมันครับพี่น้อง นี่ครับ มาเสียหญ้าอ้อยครับมื้อนี้ นี่ครับ สวนมันก็ได้ หญ้าหลายหลายครับ รก โอ้ครับ เบิ่งครับ พี่น้องว่างามอยู่บ่ครับ งามหรือบ่งามก็คอมเมนต์มาเด้อครับ เดี๋ยว หรือว่าใส่ปุ๋ยหยังดีๆ ครับ ใส่แนวบำรุงหยังดีๆ ครับ บอกแหน่เด้อครับ พิมพ์มาครับ คอมเมนต์มา อ้อยก็คือกันครับ สิใส่หยังมันจั่งสิงามครับ ปุ๋ยหยังครับ พิมพ์มาครับพี่น้อง คอมเมนต์มา ครับ เสียหญ้ามัน เสียหญ้าอ้อย บ่ได้อยู่ได้เซาครับยามนี้ เฮ็ดเวียกตลอด ชีวิตลูกชาวไร่ชาวนา ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ครับ บ่งามคือของเพิ่น นี่แหละครับ ถ้าพี่น้องเด้ แล้วแล้วบ่ ใส่หยังครับ ใส่ปุ๋ยหยังครับ ใส่ฮอร์โมนหยัง พิมพ์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา สู่เบิ่งบอกได้เด้อครับ มันจั่งสิงามคือของเขาเจ้า อ้อยกับมัน มันต้องใช้ปุ๋ยหยังยี่ห้อหยัง มันจั่งสิงามครับ ของผู้ใดงามก็พิมพ์มาบอกแหน่เด้อครับ คอมเมนต์มาบอกแหน่ มันจั่งสิดกสิงาม โอ้ครับ สวนอ้อยสวนมันก็ได้ นี่แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ วิถีลูกอีสาน